งานเข้าแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องหลังจากที่มีประเด็นกับทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดที่หลายๆคนฮู้กระแสอยู่ว่าเป็นการแขวนรูปผิดคน
ค่ะ
และตอนนั้นนะคะข่าวความไปก่อนนะคะ ตอนนั้นก็คือมีประเด็นดราม่ายกใหญ่เลยเพราะว่าทางคุณแม่แพรวพราวคิดว่า รูปของคุณมนตรีบันเทิงหน้าตุ๊ดเป็นอีกี้ขยี้ข่าว
อืม
เพราะว่าอีกี้ก็เป็นคู่อริกับทางคุณแม่แพรวพราวนั่นเองค่ะแล้วได้มีการเอารูปมาแล้วก็บอกว่าทายซิใครเอ่ยหลังจากนั้นทางทีมงานเนาะคำพ้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีการแชร์ออกไปโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแบบ
แม่น
บอกตรงๆก็คือเพิ่นว่าเป็นประเด็นบูลลี่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้
แม่นค่ะแชร์ออกไปแล้วก็ทำการพูด
อ่า
พูดไปทางแบบบุลลีหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ค่ะ
เออ และหลังจากนั้นทางเพจได้รับข่าวออกไปกะบ่ยอมเป็นเด็ดขาดนะคะว่าทำไมต้องเอารูปมาทำแบบนี้เราไม่รู้เรื่องนะ
อืม
เราไม่ได้เป็นอะไรกับคุณ คุณเป็นใคร
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการลบโพสต์ลบโพสต์เสร็จ โพสต์แชทขอโทษ
อืม
โพสต์แชทขอโทษแล้วมีการขอโทษทางสื่อกะยังเป็นที่แบบบ่พอใจของทางคุณมนตรีเอาง่ายๆซะเพราะว่าต้องการให้ขอโทษอย่างจริงใจแล้วก็จริงจัง
ค่ะ อืม
คุณจะมาโพสต์แล้วก็แชร์ขอโทษนิดๆหน่อยๆอันนี้คือไม่ยอมเพิ่นว่าจั่งซี้คำพ้อย
ค่ะ
และหลังจากนั้น
ใช่
ก็มีการบอกว่า ไลฟ์สดขอโทษสิ คนกับพากันเว้าเนาะชาวเน็ตแต่ก็ไม่ได้มีการออกมาไลฟ์สดล่าสุดเป็นจั่งใดบัดทีนี้คำพ้อย
อืม แม่นค่ะ ค่ะ ล่าสุดพี่น้องคะเมื่อวาน
อืม
ก็คือทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ทำการแบบจ่อฟ้องเลยขึ้นศาลเลยในเรื่องราวนี้
โอ้โฮ
เพราะว่ามันเข้าข่ายแบบว่าบูลลี่
บูลลี่หรือเปล่า
ใช่ เพราะว่า
ค่ะพี่น้อง
ทาง
ทนายพัฒน์
ทนายพัฒน์นะคะออกมาโพสต์ประมาณแบบว่าการบูลลี่คนอื่นนะคือการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคนที่เจริญและพัฒนานะเขาจะไม่ทำเช่นนั้น
ค่ะ
คนทำไม่คิด คนถูกทำคิดตลอดชีวิต
อา
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ อันนี้คือทนายพัฒน์พี่น้องคะ
ค่ะแล้วก็มีการโพสต์ว่า
อืม
ร่างฟ้อง เหตุแบบบูลลี่หน้าตาเจ้าของเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ค่ะ
เออเพิ่นว่าจั่งซี้พร้อมแล้วก็แบบเพิ่นก็เลยมีการเอามาแชร์ต่อกัน
อืม แมน
ค่ะ
บอกว่า ร่างฟ้องเสร็จแล้ว ยื่นฟ้องวันพรุ่งนี้ ก็คือเป็นวันศุกร์นั่นเอง
วันศุกร์วันนี้วันพฤหัสเนาะ
ค่ะโอ้โห
เออสอบถามรายละเอียดได้ที่ทนายพัฒน์
อืม
และก่อนหน้านี้ทางเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเองนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
พูดถึงประเด็นว่าทำไมถึงได้มีการออกมาฟ้อง เพราะบางคนคิดว่ามันจบแล้ว
อืม ใช
บางคน่คิดว่าเอาจบแล้วแหละ ขอโทษแล้วน่าจะจบ เพราะว่าตอนทำข่าวก็คิดว่าน่าจะจบแล้วแต่
อืม
หรือว่าทางบันเทิงหน้าตุ๊ดไม่ อาจจะไม่พอใจในเรื่องที่ว่าขอโทษไม่จริงจังไม่จริงใจหรือเปล่ามีการ
อืม ค่ะ อ่า
ขอโทษแบบ ขอโทษแบบแล้วอ่ะ ขอโทษพอแล้วอ่ะเอาง่ายๆซะ
แล้วก็เป็นการที่อีโมจิขอโทษ อันนี้ก็มีประเด็นด้วยพี่น้องคะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นอีโมจิไหว้เนาะ
แบบนี้มันไม่ใช่อีโมจิไหว้มันเป็นอีโมจิทักทายกันแต่สำหรับคนที่หลายๆ
ใช่ อืม
คนก็คิดว่าเป็นอีโมจิไหว้ขอโทษค่ะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็บ่พอใจหลาย
อืม
ๆ เรื่องมากๆ
ค่ะ
เออ
และทีนี้จะมาอ่านโพสต์นะคะ หลังจากที่บันเทิงหน้าตุ๊ดออกมาโพสต์ล่ายาวมากๆ ถึงเรื่องการฟ้อง การจ่อฟ้อง
ค่ะ
ถึงความเป็นมานี่แหละ พี่น้องคะเพื่อนบอกว่า ทายซิใครเอ่ย อย่างที่ทุกคนนะครับทราบกันเราถูกรูปนำรูปนะคะ เมื่อ 10 ปีที่แล้วไปโพสต์แขวน โดยเจ้าของวงผู้จัดการนักร้องแดนเซอร์
อ่า
รวมถึงคนในวงแม้กระทั่งเพจ Official ยังช่วยกันกดแชร์ดังกล่าว แบบ
เออแชร์ไปเรื่อยๆเอาไงซะ
เรื่อยๆพี่น้องคะ เพื่อให้เกิดความอับอาย หรือทำอะไรก็ตามที่ส่งผลเสียต่อตัวเรา รวมถึงให้คนอื่นๆนะเข้ามาคอมเมนต์บูลลี่กันฉ่ำด้วย ทั้งที่เรานะคะไม่เคยมีปัญหาต่อกัน หรือเกี่ยวข้องแบบไม่รู้กันเป็นการส่วนตัวเลยสำหรับคุณแม่แพรวพราวแล้วก็ทางเพจคุณมนตรี
อ่าค่ะ บันเทิงหน้าตุ๊ดคุณมนตรี
คุณมนตรีนั่นแหละ โดยหลังจากแขวนรูปเราได้มีการเข้าไปตักเตือนเข้าไปคอมเมนต์แสดงตัวตนว่าเป็นเรานะ ก็ยังเมินเฉยเพิกเฉยไม่สนใจ และยังโพสต์ประเด็นอื่นต่อไป ซึ่งผ่านไป 8 ชั่วโมง ทางต้นโพสต์ทำการลบดังกล่าวออก และได้มีการ inbox มาทางถามเราว่าขอโทษไหม เราจึงตอบไปว่าควรค่ะ
อืม
ผ่านไปไม่นานก็รับคำโพสต์จากเจ้าตัวว่าเป็นการเข้าใจผิดค่ะ ก็ต้องขอโทษคุณมนตรีด้วยนะคะ จนถัดมา1วันหลังจากเกิดเหตุเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์และขอโทษผ่านสื่อดัง จนล่วงเลยมาถึงวันที่ 3 ทางเราก็ยังไม่ได้รับคำขอโทษที่จากแบบจริงใจข้างในใดๆเลยไม่ได้รับคำขอโทษจากข้างในเลยจากใครที่นำภาพเราไปแขวน
จากใจ อ่า
ผู้จัดการเอ่ยคนในวงเอ่ยเพจ Official เอ่ยและยังคงไม่นึกถึง ต่อความกระทำผิดที่กระทำลงไปเลย และยังทำการไลฟ์สดปั่นประเด็นกระแสอื่นๆได้ แต่ยังทำเป็นเมินเฉยเพิกเฉย
อืม
ต่อการกระทำและการขอโทษอย่างจริงใจและเป็นทางการ ดังนั้นทางเราจึงได้ปรึกษาและมอบให้ทีมงานทนายพัฒน์ทีมทนายพัฒน์นะคะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยการฟ้องเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น ซึ่งเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทนั่นเองพี่น้องคะ
โอ้โห ค่ะ
และหากมีความคืบหน้ายังไง และมีรายละเอียดใดๆนะคะ เพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งแล้วก็หมายเหตุบอกว่าหลังจากเพจนี้หลังจากทางนี้เพจนะคะ จะไม่ขอให้สัมภาษณ์จากสื่อใดๆเลย และจะขอให้ทีมงานทนายพัฒน์นะคะ เป็นผู้ให้สัมภาษณ์แทนแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ขอบคุณค่ะ
โอ้โหชัดเจนมาก
แฮชแท็กบันเทิงหน้าตุ๊ดแฮชแท็กทนายพัฒน์แอดมินมนตรีเนี่ยค่ะพี่น้องโอ้โหพร้อมกับเป็นรูปทนาย3ท่านนี้นั่นเองที่ได้รับการ
ๆค่ะ ทนายสามท่านนี้ก็คือเป็นทีมทนายของทนายพัฒน์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนกับพ่อสิคุณหนาคุณตากันอยู่ค่ะสำหรับสามท่านนี้ หลังจากที่มีการออกมาโพสต์เนาะกระแสก็คือตอบรับดีมากๆแบบ
ค่ะ
กระแสก็คือพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าก็อยากให้คุณแม่ออกมาขอโทษเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะได้ติดตามข่าวนี้มาระยะหนึ่งคือกันนะคะเฮากะเห็นว่าการกระทำครั้งนี้ถือว่ากะผิดนั่นแหละค่ะพี่น้องโดยการที่เอารูปคนอื่นมาแขวนเพราะว่าเราก็มีทำข่าวที่ดีของแม่แพรวพราวข่าวไหนที่เป็นแบบยังไงเราก็พูดไปตามข่าว
แมน ใช่พูดไปตามเนื้อข่าวนะคะพี่น้องคะไม่มีอะไรที่แบบ
ใช่ มาดัดแปลงค่ะเพราะว่าเราก็
เพิ่มหรือบวก ใช่
เฮาก็ติดตามมาคือกันค่ะพี่น้องแล้วก่อนหน้านี้บันเทิงหน้าตุ๊ดก็อย่างว่าแหละครับบ่พอใจออกมาโพสต์ว่า
ค่ะ
เออเอารูปเราไปแขวนแล้ว
อืม มาใช่ใช่
ไม่รู้จักกันแล้วออกมาขอโทษก็ทักไปบอกว่า
อืม
ต้องขอโทษหน้าโพสต์ไหมหน้าเฟซไหม
อืม ค่ะ
คุณทนายขออภัยค่ะคุณมนตรีก็บอกว่าควรค่ะ
อืม ใช่ แล้วทีนี้ทางไม่ว่าจะเป็นยังไงทางทีมงานหรือทางผู้จัดการอะไรก็ทำการโพสต์
แชร์โพสต์ของคุณแม่แพรวพราวออกไปแล้วก็บอกว่าขอโทษค่ะขอโทษครับอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจเพราะว่าต้องการเอาง่ายๆคือต้องการให้ขอโทษออกจากใจแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์หลายๆ
แชร์โพสต์ อ่า อืม ค่ะ อืม
account หลายๆทุกแอปทุกเพจนะคะก็บอกว่า ให้ออกมาไลฟ์สดนั่งแบบเอาทุกคนที่แชร์นะมานั่งด้วยกัน
ค่ะแล้วก็ขอโทษจากใจจากใจจริง
แล้วก็ ขอโทษไลฟ์สดขอโทษแต่ยังไม่เห็นภาพนี้ออกมาจึงได้มีการยื่นฟ้อง1
อืม
ล้านบาทนั่นเองค่ะพี่น้อง
ค่ะจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นยังไงความคืบหน้าหรือทางแม่แพ้วสิออกมาโพสต์หรือออกมา
ค่ะ
พูดคุยเคลื่อนไหวยังไงอืม
เคลื่อนไหวอีหยังบ่เพราะว่า มีการยื่นฟ้อง1 ล้านบาทนั่นแหละอาจจะ
ค่ะ
คือจังว่าแหละจำนวนเงินค่ะสำหรับเพิ่นเองก็อาจจะบ่หลายแต่ว่า
อืม
มันอยู่ที่ศักดิ์ศรี
อืม
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอพี่น้องคนเฮาน่ะเพราะว่ารูปเมื่อ10 ปีก่อนนำเพิ่นรูปตอนท่านสมัยท่านใดแบบศัลยกรรมรูปหน้าเก่าง่ายๆซะ
แมน
ใครที่ศัลยกรรมมาก็ไม่อยากให้เอารูปหน้าเก่าๆมาบูลลี่แหละเอาง่ายๆอ่ะ
อืม ค่ะก็ถือว่านี่แหละต้องรอติดตามตอนต่อไปพี่น้องคะว่าจะเป็นยังไง นี่แหละวันนี้นะคะพี่น้องคะเขาก็มีข่าวเรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยทาง
เพจ
เพจบันเทิงหน้าตุ๊ดก็ได้ทำการฟ้องยื่นฟ้องคือพรุ่งนี้จะไป
บันเทิงหน้าตุ๊ด
ไปฟ้องไปยื่น
ล่างเสร็จแล้วเขาเอิ้นว่าล่างเสร็จแล้วแล้วบัดนี้มื้ออื่นก็เป็นการยื่นฟ้องนะคะก็
แมนค่ะ อืม
ต้องรอติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาเพียงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สองสาวนำค่ะพี่น้องค่ะจะมาอัปเดตข่าวๆอีกครั้งนะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ